หนึ่งล้านนะครับ ของทูฟู้ดทักแล้วก็ทราบว่าพี่ถาวรเนี่ยนะครับ เป็นประธาน รถทักด้วยนะครับ เป็นจุดไหนขายแกนำทีมไปเลยนะครับ
ได้ครับ ครับผมสวัสดีครับครับสถานีนมสด
ครับ
food truck อ่าของเรานะครับ เอกลักษณ์พิเศษที่สุดของสถานีนมสดคือเราต้องมีนมสดแน่นอน แล้วก็เราจะมีการตุ๋น นะครับ มีการเคี่ยวนมสด นะเพื่อจะเอามาชง เมนูส่วนใหญ่เราใช้นมสดชง แทนน้ำร้อนทั้งหมด เราไม่ได้ใช้น้ำร้อนชงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ต้องการเมนูที่ไม่ใช่นมสด จะเป็นเมนูน้ำผึ้งมะนาว เรามีแบบปรุงรสสุดยอดเป็นเมนูเพื่อสุขภาพ ให้ลูกค้าได้ refresh ร่างกายยิ่งช่วงเย็นๆนะครับ เมนูเพื่อสุขภาพยิ่งชาเขียวน้ำผึ้งมะนาวเนี่ยเป็นเมนูที่ เรียกความสดชื่นให้กับร่างกายได้ดีมากนะครับ refresh ได้ดีมาก แล้วก็
ครับ
เมนูที่เป็นเอกลักษณ์เป็น signature ของเราจะเป็นเมนู นมสดคาราเมลนะเราใช้คาราเมลอย่างดีเป็นของยี่ห้อจูปิเตอร์ซึ่งรสชาติอร่อยมากนะครับ
อย่าปล่อยมือนะครับเป็นห่วง
ครับ
รสชาติอร่อยมาก
นะครับ
ถ้าใครได้ทานก็จะ
ได้ข่าวสาวเหนือสาวเหนือ
จะจะชอบในความเป็นคาราเมลของของนมสดนะครับผม
ครับ นี่แหละครับคือจุดเด่นของพี่ถาวรทำไว้นะครับ
อันนี้เหนือเหนืออยู่จังหวัดอะไรครับเนี่ย
แล้วผมก็เลยลองชิมดูแล้วนะครับว่า
โอ้โห ไม่คุยเลยนะ
ชาเขียวของเขามีความอร่อยมากๆ และมีความสดชื่นมากๆ หากมาตลาด MEE D ต้องอย่าลืมแวะเลยนะครับ ช่วงโควิดนี้นะครับ มีผลกระทบอะไรกับร้านเรามั่งไหมครับ
ผลกระทบก็มีพอสมควรนะครับ แต่ว่าของเรามีการปรับนะครับ มีการปรับเรื่องของการที่จะออกไปหาลูกค้าเพิ่มมากขึ้น เราจะมีตอนนี้เนี่ยผม plan plan ไว้หนึ่งอาทิตย์เจ็ดวันเนี่ยเต็มทุกวัน นะครับ แล้วก็จะเจาะไปในกลุ่มของอ่าที่เป็นหน่วยงานราชการ
ครับ ก็ถือว่า ท่านพี่ถาวรเนี่ยเป็นบุคคลที่เอ่อไม่ยอมแพ้ต่อโควิดเลยโควิดทำอะไรพี่เขาไม่ได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
ผมขอเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้พี่ถาวรนะครับ ประสบความสำเร็จและรวยรวยไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ ถ้าใครสนใจอยากจะมาร่วมธุรกิจ food truck ในจังหวัดพิษณุโลกตอนนี้หน่วยงานราชการเข้ามา support อย่างเต็มที่พร้อมจะก้าวเดิน รวมถึง Biz Club พิษณุโลก รวมถึงพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก พร้อมจะก้าวเดินและขับเคลื่อนรวมไปถึงเชื่อมโยงถึง MICE City นะซึ่งเป็นการขับเคลื่อนอย่างเป็นองค์กรอย่างเป็นระบบของจังหวัดนะครับ ยังไงก็ใครที่สนใจหรือว่าอยากจะให้ความมั่นใจเนี่ยผมยินดีเลยนะครับ
ครับ
เรียนเชิญที่จะมาร่วมธุรกิจ food truck และพร้อมจะขับเคลื่อนธุรกิจ
ได้
เรื่องให้กับจังหวัดพิษณุโลกเดินไปพร้อมๆกันได้นะครับ
ครับ
ขอบคุณมากครับผม
ครับครับสวัสดีครับ